เมื่อวานก็ไปฝึกซ้อมลง interval นะครับ 25 รอบที่ 400 เมตรมา pace 325 พักแค่ 70 วิด้วยนะครับ 1 นาที 10 วินาทีก็ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะเมื่อวาน เช้ามาตื่นมาแบบนี้ก็อากาศดีๆนะครับ ก็จะมา jog recovery สวัสดีครับ ผมจาครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องรองเท้าแบรนด์ไทยคู่หนึ่งนะครับ UNPAUSE ATLAS ครับ เป็นแบรนด์รองเท้าวิ่งน้องใหม่สัญชาติไทยทำแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเห็นว่าปัจจุบันนี้มีรองเท้าวิ่งคุณภาพดีที่เป็นแบรนด์ไทยนะครับ น้อยแบรนด์ไทยที่ออกมาใหม่ล่าสุดตอนนี้ที่ชื่อ UNPAUSE ATLAS นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่น ATLAS เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2018 เป็นรองเท้าสไตล์มินิมอล การวิจัยแล้วก็พัฒนาของทางแบรนด์ UNPAUSE เองนะครับ ก็เลยออกรุ่นใหม่ออกมานะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะฮะหลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับในหลายๆช่องก็เริ่มที่จะ review กันแล้วใช่ไหมครับสำหรับตัว UNPAUSE ATLAS ตัวนี้ผมจะได้มาเป็นสีขาวดำนะครับ เบาเลยเบาเลยนะครับ รุ่นนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ลองเอาไปทดสอบวิ่งไปแล้วนะครับ ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับเพื่อที่จะทดสอบความเร็วต่างๆ ในวันนี้เป็น first run กันก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาไปออกวิ่งยาวในตอนเย็นวันนี้ด้วยนะฮะซึ่งความรู้สึกตอนแรกก่อนละกันนะมานั่งคุยกัน แล้วก็มาคุยกันในเรื่องของสเปค ตัวดีไซน์ ability นะครับก็คือความสามารถแล้วก็ตัวความทนทานเบื้องต้นของวัสดุที่ใช้และแน่นอนนะครับก็คือ performance เบื้องต้นใน pace ต่างๆ ที่ผมไปทดลองมา และพื้นผิวต่างๆ ที่ได้ไปวิ่งมาในเช้าวันนี้ครับ พูดถึงที่มาของชื่อแบรนด์นะครับ แบรนด์นี้มีชื่อว่า Up นะครับตอนแรกนะ พอตอนหลังเขา มีการเล่นนะครับตัวอักษรก็คือตัว U กับตัว P ของคำว่า up นะครับ เป็นคำว่า UNPAUSE ซึ่งแปลว่าไม่หยุดนะ ไม่หยุดนิ่งอ่ะ ไม่หยุดก็คือเคลื่อนตัวตลอด ไปตลอด ไปต่อ play อ่ะ ก็คือ UNPAUSE นะครับ โลโก้ที่เป็นตัว U นะครับ เป็นตัว U ลักษณะตัว U แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนคนวิ่งนะฮะเป็นท่าวิ่งนะซึ่งเป็นโลโก้ที่ก็ สะดุดตาเหมือนกันนะ เห็นตอนแรกก็คือชัดเจนเลยนะครับ นี่เลยนะฮะเห็นใครวิ่งมาใส่รองเท้าที่มี โลโก้แบบนี้นะครับ แน่นอนว่าต่อไปจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและจะมีรุ่นใหม่ๆ ออกมามากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับ ดีไซน์ ตัวนี้ตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 4 สีนะครับ สีดำ สีแซมบ้าก็คือเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีสีขาวล้วนซึ่งสวยมากๆเลยนะ แล้วก็สีชมพูนะครับ ตัว upper ตัว Engineer Mesh ตัวนี้ที่เป็นตาข่ายนะครับ โปร่งเลยนะ โปร่งแบบเอามือสอดเข้าไปเนี่ยคือทะลุเลย เห็นนิ้วมือเลยนะไม่ต้องพูดถึงว่ากันน้ำหรือเปล่านะ ก็คือไม่กันน้ำนะครับ เป็นตาข่ายเลย เป็นตาข่ายที่ไม่มีการป้องกันน้ำอะไรเลย แต่ลมนี่ผ่านดีนะครับ เหมาะสำหรับเมืองร้อนแบบเมืองไทยนะครับ แน่นอน และ ตัวเชือกนะครับ ตัวล็อกดาวน์เชือกก็เป็นเชือกผ้าที่คุ้นเคยนะ เป็นเชือกผ้าคล้ายๆกับแบรนด์ทั่วๆไปเลย มีโลโก้ ตรงเชือกเนี่ยมีโลโก้เขียนว่า UNPAUSE ด้วย ลิ้นรองเท้าเนี่ยเป็นแบบบาง บางเฉียบ นึกถึงประมาณ Pegasus 36แถวๆนั้นนะครับ Pegasus 36 Pegasus 37 ลิ้นจะบางๆแบบนั้นเลยนะฮะ นุ่มๆบางๆ แล้วก็มีโครงสร้างที่ยึดกันกับตัวของรองเท้านะฮะ และตัว heel counter นะครับ heel cup ตรงนี้ลักษณะจะเชิดๆขึ้นไปสูงๆมันก็คล้ายๆกับในหลายๆรุ่นนะ เวลาเราเห็นตัวนี้มันจะเด่นมากเลย จับขึ้นมาตอนแรกนี่คือจะเห็นส้นเท้าเนี่ยเด่นมากๆเลยนะครับ เหมือน Yeezy อ่ะตรงปลายๆนะ แล้วก็ เหมือนกับเปกาซัสนั่นแหละบางรุ่นนะครับ แต่มันจะไม่ได้เชิดขนาดนี้ แต่ผมว่าสูงประมาณ Yeezy นะครับ ตัว ที่เป็น heel counter นะครับ ด้านหลังโครงสร้างจะค่อนข้างแข็งแรงเลย และมีความนุ่มพอสมควรนะครับ ลองตรงใต้ตรง contour collar ตรง ใต้ตาตุ่มเนี่ยก็มีนุ่มๆอยู่เป็นฟองน้ำนะฮะใส่เข้าไป การวิ่งการใส่สวมใส่กระชับดีนะครับ ตรงส้นเท้าล็อกกระชับดี ส่วน insole แน่นอนถอดได้นะครับรุ่นนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น insole ที่ค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะฮะนุ่มเลยแล้วก็ถอดออกมาได้นะครับ ตัวแบรนด์เองเขาก็แนะนำให้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันนุ่มไปก็ถอดเปลี่ยนออกมาเป็นแบบรุ่นที่มันแข็งขึ้นได้นะฮะก็คือสะดวกดีสำหรับรุ่นที่ถอดได้แบบนี้ ผมก็ชอบนะถ้ามันถอดได้ แต่มันก็จะดิ้นได้นะครับสำหรับบางคนวิ่งไปมันจะดิ้นออกมาหลุดๆได้บางครั้งนะครับ ก็ระวังระวังกันด้วยนะฮะ สเปคเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ตัวนี้จะเป็นรองเท้า lightweight trainer ที่เป็น Highly Cushion นะครับ ก็คือเป็นรองเท้าที่วิ่งทุกๆวันสบายๆ แล้วก็เป็นรองเท้าที่หนานุ่มด้วยในกลุ่มที่หนานุ่มนะครับ ด้วย stack height ที่ 36 มิล และมีหน้าเท้านะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ย 28 มิล drop 8 มิล Super Foam ENL นะครับ เป็นคล้ายๆ Pebax นะ ก็ Pebax ก็คือ Zoom X นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ Power Run PB ของ Saucony นะครับ ลักษณะจะค่อนข้างนุ่มเลย นุ่มมากๆ หลายๆ คนที่สนามส้มนะครับ ให้จับดูเล่นดูก็เป็นพี่ๆน้องๆเขาก็บอกว่ามันนุ่มมากๆเลย มันจะยวบหรือเปล่านะครับมันก็เลยมีตัวของ carbon plate นะครับ ใส่เข้ามาตรงด้านในเนี่ย carbon plate จะเป็นแบบแผ่นเล็กประมาณนี้แผ่นเล็กๆ สั้นๆนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติเนี่ยไม่ได้ช่วยในการดีดเด้ง แต่เป็นการช่วยการประคองกลางเท้า ไม่ให้มันโคลงเคลงแล้วก็บิดตัวมากเกินไป ไม่งั้นมันจะบิดเกินอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วตัวนี้รองเท้าเนี่ยมันเนื่องจากว่าตัว carbon plate มันไม่ได้ช่วยในการดีดเด้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการวิ่งเพื่อที่จะทำความเร็วมันก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้หมายความว่ารองเท้าที่มี carbon plate คู่นี้จะทำให้วิ่งเร็วได้ง่าย มันก็ไม่ใช่ในเชิงนั้นนะครับ ไม่ใช่ในเชิงนั้น แต่ในเชิงของความเบาหรือว่าน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 225 กรัมเท่านั้นในไซส์ 8.5 US นะครับ ของผมเนี่ยตัวนี้เนี่ยจริงๆ ลองชั่งดูก็ประมาณ 250 Daily Trainer ที่เบาขนาด 250 เนี่ย มันก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เบาแล้ว มันไม่ค่อยมีนะ Daily Trainer ที่เรามีอยู่ส่วนใหญ่ก็คือ 200 ไปปลายหรือ 300 ไปเลยนะครับ ก็เป็น Daily Trainer ที่เบาเบา ส่วน outsole นะครับมียางมาให้นะฮะ ยางตัวนี้จะชื่อว่า Soft Touch Rubber ซึ่งเป็นยาง Recycle 50%นะ ก็ดีนะ รักโลกนะ <laughs> อย่างน้อยนะครับ ก็มีการรีไซเคิลมาใช้เป็นพื้นตัวนี้ ผมจับดูเนี่ยค่อนข้างที่จะทนเลยนะ ทนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกสะท้านนะครับเป็นการเลือกตัวเอาโซที่ค่อนข้างดีนะฮะ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นานเพราะว่าตัวเอาโซนนี้แหละ แต่ก็ต้องระวังตรงเนี้ยที่มันไม่มียางนะฮะรองรับ เพราะนั้นมันอาจจะสึกได้นะโฟมตรงกลางก็ระมัดระวังนะครับ ตัว carbon plate เนี่ยเขาวางอยู่บนโฟมเลยนะ วางอยู่ข้างบนโฟมเพื่อให้มันมั่นคง เพราะนั้นกดลงไปตรงกลางตรงนี้ มันจะแข็งมันจะโดน carbon plate เลยนะครับ คือมันไม่ได้ฝังอยู่ในโฟม ตัว carbon plate เนี่ยมันวางอยู่ด้านบนโฟมนะเพราะฉะนั้นตรงใต้เท้าฝ่าเท้าเนี่ย มันก็คือจะจับแล้วมันก็จะเจอ carbon plate เลย ถ้าวิ่งไปยาวๆนานๆ จะเป็นยังไงดันกลางตรงกลางเท้าจะสะท้านขึ้นมาหรือไม่ อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ เพิ่มเติมในคลิปถัดไปที่จะเป็น 100 กิโลเมตรนะครับ ที่จะมาสรุปเรื่องต่างๆ อีกทีหนึ่งต่อไปเป็นเรื่องของความสามารถของรองเท้าคู่นี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่นุ่มเบาสบายนะครับ แล้วก็มี drop ที่ค่อนข้างสูงทำให้คุ้นเคยกับ รองเท้า Racing หลาย ๆ คู่ที่มันมี drop นะครับ เวลาเราวิ่งไปฟอร์มการวิ่งคือคล้ายกันนะฟอร์มการวิ่งคือคล้ายกันกับตัวรองเท้าที่เป็น Racing Shoe หลาย ๆ คู่ แต่ว่ามันลงเต็มเท้าได้ดีเพราะว่าตัว toe box ทั้งหมดเนี่ยด้านหน้าที่อยู่ตรง upper ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันใส่สบายนะครับ คนที่เท้าล้มเท้าแบนใส่ได้ เบาโล่งสบายตรงนี้สำหรับความสามารถของตัวรองเท้าที่ช่วยให้คนไทยเมืองร้อนอย่างเราเนี่ยสวมใส่ได้อย่าง ไหลลื่นสบายไม่เปียกเท้าระบบของส้นเท้าทั้งหมด ก็กระชับดีกระชับดีนะส่งผลไปสู่ performance ที่ดีได้แน่นอน ความมั่นคงแล้วก็ไม่บาดเจ็บได้ง่ายดังแน่นอนนะครับ โฟมด้านล่างนะครับทั้งหมดนุ่มจัดว่านุ่มเลย นุ่มแล้วก็ไหลไปได้ แต่มันไม่ได้ดีดเด้งอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันหักได้เลยนะครับรองเท้ามันคือมันไม่ได้มี carbon plate ตรงช่วงหน้าเท้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงความสามารถในเรื่องของการดีดเด้งในลักษณะที่เป็นความเร็วหรือว่ารองเท้า racing shoe แบบนั้นนะครับ ส่วนการยึดเกาะ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคมากๆนะฮะตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดลองใช้ไปอีกเรามาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คือเดี๋ยวนี้สำหรับรองเท้าทุกๆคู่เราจะพูดถึงตรงพื้นเอาโซกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่า ตัวนี้หลังๆมาหลายๆแบรนด์อ่ะมันสึกง่ายนะครับ มันเลยทำให้รองเท้าเนี่ยมันอายุการใช้งานมันสั้นพูดง่ายๆนะครับ ด้านบนมันยังไม่พังอ่ะแต่ด้านล่างมันพังหมดแล้วในหลาย ๆ คู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต่อเนื่องไปที่เรื่องของความทนทานกันเลยนะครับ ผมลองหยิบรองเท้าคู่นี้มาแล้วก็มา เช็คดูตามจุด กาวจุดอะไรต่างๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นแบรนด์ใหม่นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยของเรา แล้วก็ผลิตที่เมืองจีนนะครับ หลาย ๆ อย่างเราก็จะต้อง test ให้นะ test ให้ก็คือผมก็เอามาบิด เอามาดึง เอามา ขยับดูนะครับว่าการเข้าขึ้นรูปอะไรต่างๆ เป็นยังไง ก็ได้มาตรฐานดีนะฮะรองเท้าแข็งแรงทนทานดีนะมันไม่ได้มีกาวปริได้ง่าย หรือว่าอะไรขนาดนั้น ตรงตำแหน่งของตัวโฟมนะครับ ซึ่งเป็นตัว super foam ENL ตัวนี้ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยออกแบบเองนะครับ ขึ้นรูปขึ้นโมตัวนี้ขึ้นมาใหม่เองในรุ่นนี้นะครับ แต่ก็เข้ากันดีกับตัว upper ทั้งหมด ตัวขอบด้านบนที่ upper กับตัวโฟมติดกันเนี่ย มันมั่นคงดี มันติดดี มันเป็นทรงที่มันเป็นมาตรฐาน ไม่ถึงกับแปลกขนาดนั้นอะรองเท้าเรื่องของความทนทานรองเท้าตัวนี้ผมว่ามันก็ยังอยู่ในมาตรฐานของรองเท้าทั่วๆไป อยู่นะครับ เนื่องจากตัวทรงมันไม่ได้ดูแปลกมาก คือบางทีที่พูดแบบนี้เพราะว่าบางทีอะรองเท้าบางรุ่นอะ ของหลายๆแบรนด์นะครับ ทรงมันแปลก ทรงมันเปลี่ยนไปนะครับ ทรงมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน นั่นแปลว่ามันอาจจะมีจุดที่มันวีคได้ในเรื่องของการผลิตนะฮะ คือการออกแบบมันก็ส่วนหนึ่ง แต่การออกแบบไปสู่การผลิตที่มันมีคุณภาพสูง แล้วก็มีความทนทานเนี่ย มันจะต้องใช้มรดกตกทอดประมาณหนึ่ง การเข้ากาว การเย็บ การอะไรต่างๆ ด้วยเครื่องมือ เครื่องจักรอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเครื่องเดิมอ่ะ มันเป็นเครื่องเดิมที่เคยใช้กับรองเท้าคู่อื่น เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ทรงมันก็เลยเป็นทรงมาตรฐาน แล้วก็เป็นรูปแบบของการผลิตที่อยู่ในมาตรฐานในแบบเดียวกันกับในรองเท้าหลายๆแบรนด์หลายๆคู่นะครับ เรื่องของความทนทานของวัสดุ เป็นอะไรที่จะต้องทดสอบกันต่อไปนะฮะ แต่เท่าที่สัมผัสตัว upper ที่เป็น Engineer Mesh ตัวที่เป็นตาข่ายตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย มีโอกาสไหมที่จะไปเกี่ยวกับอะไรบางอย่างได้ง่าย มันก็มีโอกาสเพราะว่ามันเป็นรู มันเป็นตาข่ายนะครับ มันเป็นตาข่าย มันก็จะมีโอกาสที่จะไป เกาะไปเกี่ยวกับอะไรได้ง่ายมาก เพราะนั้นก็ต้องระวังนะฮะ ตัวนี้จะเป็นจุดที่ควรระวัง ผมลองใช้เล็บแคะๆดูโฟมนะ คือโฟมมันดูโฟมจริงๆเลยนะครับ ขึ้นรูปจากเม็ดโฟมอ่ะ มันเป็นรูปแบบขึ้นรูปจากเม็ดโฟม คล้ายๆกับโฟมที่เราใช้ ตามแบบร้านเครื่องเขียนอะแบบนั้นเลยนะ ดูใกล้ๆเนี่ยเหมือนแบบนั้นเลย แต่ถ้าเป็นโฟมแบบที่ร้านเครื่องเขียนนะเวลาเราแคะแคะมันก็จะหลุดออกมาเป็นเม็ดๆกลมๆใช่ไหม <laughs> ที่เรามาเล่นกัน แต่ตัวนี้มันก็มีความเหนียวติดอยู่ของมันนะครับ มันก็ไม่ได้เป็นหลุดออกมาง่ายแบบนั้นนะ แข็งแรงดีอยู่นะแล้วก็ดูเหนียวดี ดูไม่น่าจะแตกง่าย ก็ต้องดูกันต่อไปยาวๆนะครับสำหรับโฟมตัวนี้ถัดมาเป็นเรื่อง performance นะครับ เมื่อเช้าก็เอาออกไปวิ่งมากับรองเท้าของไทยนะ เป็นสัญชาติไทยนะครับ แบรนด์ UNPAUSE รุ่น ATLAS นะครับ ของผมที่ได้มาทดสอบจะเป็น สีขาวดำนะ ตัวนี้ เราพูดถึงเรื่องของดีไซน์ แล้วก็เรื่องความสามารถของรองเท้าไปแล้วใช่ไหมเสริมเรื่องความทนทานนิดหนึ่งนะ คือ รองเท้าเนี่ยเป็น รองเท้าที่ใช้วัสดุก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เหมาะสมกับ ราคาของเขานะ และการออกแบบอะไรต่างๆ ก็ดูเหมือนกับ จะเลือกวัสดุที่ค่อนข้างที่จะทน โดยเฉพาะตรงพื้นนะครับ ที่เป็นยางผสมรีไซเคิล 50% ตัวนี้เนี่ยตอนนี้เท่าที่ test ดูก็ ยัง ยังรู้สึกว่าทน ไม่กระด้างด้วยนะ และดูน่าจะทนทานพอสมควรเลยนะครับ อากาศดีเลย มีกาด้วย ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ อีกา เท่าที่คุยกับทางแบรนด์ UNPAUSE นะครับ ก็บอกว่ารองเท้าคู่นี้นะจะเป็น Daily Trainer นะ เป็นรองเท้าเอาไว้ฝึกซ้อมวิ่ง Easy นะครับ เป็นทางเลือกของ นักวิ่ง ผมก็คิดแบบนั้นนะ ตอนนี้ผมออกมา jog ที่ pace 6 pace 7นะครับ วันนี้จะเช้า very easy สบายๆเลย โอ้ อากาศดีๆนะครับ รองเท้าก็นุ่มๆดีนะ ถึงมันจะดูเหมือนกับ drop มันจะสูงนะ 8 มิลนะครับ แล้วก็ ความหนาเนี่ยด้านหลังให้มาค่อนข้างเยอะเลย ที่ stack height ที่ 36 มิลนะครับ ก็เทลงไป ด้านหน้าที่ 28 มิล โอ้โห สบายนะ ผมมาชอบรองเท้า drop สูงๆแบบเนี้ย รู้สึกเป็นคนที่ ชอบรองเท้า drop สูงๆหน่อย support ดี feeling ตอนนี้ความรู้สึกก็ ลงได้เต็มเท้าสบายๆ ของผมเนี่ย ลดไซส์ลงมานะ ครึ่งไซส์จากไนกี้นะครับ เหมือนจะเป็นรองเท้าวิ่ง easy ที่สวมใส่ในทุกๆวันใส่เที่ยวได้นะครับ ใส่ไปทำงานได้ แล้วก็ออกไปวิ่ง jog เบาๆได้ เรื่องการทำความเร็วก็ คงจะไม่ใช่คู่นี้นะครับ เพราะว่า ตัว carbon plate ที่ให้มาเนี่ย ตอนแรกก็คือได้ยินว่ามันมีคาร์บอนด้วยใช่ไหม แต่ตัวนี้ carbon plate อ่ะเขาไม่ได้ ใช้สำหรับการ วิ่งเร็วนะครับ หรือว่าช่วยในการคืนตัวอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นแผ่นสั้นๆ ที่อยู่ตรงกลางเท้านะ ตอนแรกผมก็สงสัยนะ ผมก็ถามแบรนด์เขา เล่าให้ฟังว่า คือ โฟมเนี่ยมันหนานะครับ ตัวโฟมด้านล่างตรงที่ โดยเฉพาะด้านหลังนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 3 เซน กว่าๆใช่ไหม มันก็เลยจะต้องมีไอตัว carbon plate เนี่ยไปประคองเอาไว้นะครับ เพื่อให้มัน มั่นคง นะกลางเท้าเนี่ย มั่นคงขึ้นนะ พอ carbon plate มันไม่ได้ส่งมาที่ปลายเท้าเนี่ย เวลาเราวิ่งไป จังหวะ toe off จังหวะวิ่งมันก็ไม่ได้ช่วยในการดีดตัวอะไร เพราะฉะนั้น รองเท้าคู่นี้ไม่ได้เป็นสาย speed นะครับ เป็นรองเท้า สาย easy สบายๆที่ใส่ในวันที่ Recovery หรือไม่ก็ออกยาว วิ่งยาวก็น่าจะดี ด้วยน้ำหนักที่ ค่อนข้างเบาเลยนะ ความรู้สึกนี่แบบ เบาอะ เบาเลยแหละ เบามากๆเบาสบาย ก็อยากให้ลองนะครับสำหรับรุ่นนี้ เป็นอะไรที่น่าลอง สนับสนุนแบรนด์ไทยกันด้วยครับ confirm เรื่องไซส์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือลดจากไซส์ปกติที่ผมใช้ในรองเท้าทั่วๆไปครึ่งไซส์นะก็จะพอดีนะครับ รองเท้ามันค่อนข้างที่จะหลวมแล้วก็ใหญ่ เพื่อที่จะให้ใส่สบายในหลายๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เท้าปกติแบบผมเนี่ยวัดเท้าได้ 28 เซนนะครับ ก็ใส่เบอร์ 10.5 นะครับ ก็คือ 28.5 ของคู่นี้นะ ก็คือเผื่อแค่นิดเดียว แต่มันก็ยังเหลือเยอะนะ ดูแล้วก็เหลือประมาณเซนหนึ่งโดยประมาณนะครับ ด้านหน้า เพราะฉะนั้นก็คือลดครึ่งไซส์นะครับ ราคาก็คือคุยกับทางแบรนด์ ตอนนี้ตัวราคาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะฮะ <laughs> แต่ยืนยันว่าจะไม่เกิน 3,000 บาทโดยประมาณนะครับ คือเป็นราคาต่ำกว่า 3,000 บาทแน่นอนราคาเปิดนะครับ ก็เป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับเพื่อนๆ ส่วนไซส์ที่ทางแบรนด์ผลิตมาจะอยู่ที่ 7.5 US ถึง 12 US นะครับ มี 1,500 คู่เท่านั้น ช้าอดนะ ไม่เยอะนะ ย้ำกันเรื่องสีอีกรอบนึงนะครับ มีสีดำขาวคู่นี้สวยดีนะ แล้วก็มีสีขาวล้วน ดูคุณชายเลย สวยมากๆเลยนะฮะ มีสีฟ้านะครับ สีฟ้าที่พี่หนุ่ม Runner Journey เนี่ยได้รับไป review นะครับ แล้วก็สีชมพูสดใสเลยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่เท้าเล็กรุ่นเล็กกว่านี้ยังต้องรอต่อไปในอนาคตนะครับ ตอนนี้เล็กสุดอยู่ที่ 7.5 US นะครับ UNPAUSE ATLAS รองเท้าสัญชาติไทยนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่ง และเป็นคู่แรกของปีนี้ของช่อง Run With Xa นะครับ ที่เอามา review First Run กันวันนี้กันก่อนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็เตรียมจัดเลยนะครับ สิ้นเดือนนี้รอเลยที่หน้าเพจ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะครับผมวันนี้ผมสะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ